เหรียญปู่ รุ่นมหาโภคทรัพย์นะคะเหรียญปู่รุ่นมหาโภคทรัพย์300ค่ะ โอเคน้องไม่พูดก็ได้ ต่อที่เหรียญปู่นะคะเหรียญปู่รุ่นรวยมหารวยรุ่นนี้เป็นรุ่นแรกในการจัดสร้างเลยนะคะทำพิธีปลุกเสกโดยอาจารย์นะคะอาจารย์เนี่ยทำพิธีปลุกเสกทั้งหมด99คืนและ99วันนะคะรอบนี้หนึ่งเหลืออยู่ประมาณ1,000 กว่าเหรียญนะคะรอบนี้เหลืออยู่ประมาณ1,000 กว่าเหรียญนะหมดรอบนี้ ต้องรอรอบหน้าเลยนะคะเพราะยังทำพิธีไม่เสร็จเลย แป๊บนึงนะคะ โอเค เหรียญปู่ใครอยากได้พิมพ์ CF 499 บาทจัดส่งฟรีไลฟ์เมื่อเย็นเหมือนกันนะหนูขอไลฟ์นี้หนูขอ แถมธูปให้ อ๋อหนูขอแถมธูป499 บาทจัดส่งฟรีและแถมธูปให้ค่ะ499 บาทจัดส่งฟรีและแถมธูปให้และแถมเลขธูปไปด้วยค่ะ499 บาทจัดส่งฟรีและแถมธูปให้นะคะใครอยากได้เหรียญปู่ทำพิธีปลุกเสกทั้งหมด99คืนและ99วันนะคะใครอยากได้พิมพ์ CF ได้เลยนะคะ499 บาทจัดส่งฟรีและแถมธูปให้นะคะแถมเลขธูปให้ด้วยนะคะ โบลิ่งนั้นชอบกินไก่แต่โบลิ่งนั้นไม่ชอบกินไข่ ใครอยากได้พิมพ์ CF นะคะ499 บาทจัดส่งฟรีนะเดี๋ยวหนึ่งจะไม่ได้ไลฟ์ประมาณพักหนึ่งเนาะเพราะว่าหนึ่งไปหนึ่งปิดนะคะให้พนักงานพักผ่อนนะคะขายล็อกดาวน์หนึ่งก็เลยว่า จะไป ทำบุญนะคะตะเวนทำบุญไหว้พระทำบุญ แล้วก็รุ่นมหาโภคทรัพย์399 บาท หนึ่งว่าหนึ่งงงว่ะ